ห้องเรียน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ หุ้ยน่ารักอ่ะ ไอ้ที่มันเหมือนเรียนในห้องเรียนอ่ะ
อ่า
feel แบบ มาเรียนในห้องเรียนจริงๆอ่ะ
อ่ะและนี่ก็คือพี่พร้อมราชภัฏ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรามาคุยกันแบบสบายๆก่อนดีไหม
ได้
เรามีเสื่อมาปูข้างล่าง
อันดับแรกอะไอ้ไอ้โตนี่ขวางผมมากเลย
โอเค
ไอ้โตนี่ขวางผมมากเลย
อ่ะโอเคนั่งหน่อยนะนั่งกันหน่อยเนาะพร้อมเนาะโอเคครับ
ได้ เฮ้ยแต่แบบตื่นเต้นอ่ะ
ทำไมทำไม
ไม่คือ เวลาไปติวใช่ปะ
อ่ะ
จังหวัดอื่นด้วยความที่ว่าแบบอาจจะไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาเขามาทีนึงเขามาเยอะแต่ว่าชลบุรีด้วยความที่ว่า
อ่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้อาจจะติดเรียนหรืออะไรแบบเนี้ยอ่าน้องก็มาประมาณ
อ่า ติดวันแม่ด้วยวัน
เยอะเยอะเยอะประมาณหนึ่งแต่ว่า พี่รู้สึกพี่ตื่นเต้นตรงที่ว่าพี่รู้สึกว่าเหมือนเราเข้ามานั่งเรียนในห้องเรียนเลย <laughs> นั่งเรียนในห้องเรียนจริงๆ
อ่า
สวัสดีครับอะไรอะไรซุบซิบอะไรกัน
เออนินทามานินทาอะไรเหรอเออ
ซุบซิบอะไร เนี่ยเรา ผมบอกเลยนะคุณ exclusive มากนะบอกตรง
ใช่
เพราะว่าคุณ คุณจะ ข้อดีของการที่แบบ คนน้อยคุณรู้ไหมคืออะไร คือคุณจะได้มีคุณจะได้เป็นผู้โชคดีง่ายขึ้น
อ่า
เพราะตัวหารน้อย
ใช่ ที่อื่นนี่คือคนติวประมาณเจ็ดแปดแสนคนอ่ะ
สุดๆรับยังไงก่อน
เออ
รับไหวยังไงก่อนคอ
อ่ะ เรามาคุยกันแบบสบายๆก่อนพร้อมเนาะวันนี้
อัน
อ่า
ที่คุยอยู่มันก็ไม่ได้ลำบากนะพี่
เอาละโอเค
มันก็ไม่ได้ลำบากนะ
ไม่นอนคุยไหมสบายไหมนอน
สบายขนาดนั้นหรอ
อ่ะ เฮ้ยมีคำถามไหมคุณมุกคุณมุก อันนี้เป็นพิธีกรคู่ขวัญคนใหม่ผมคนนั้นเขาไม่ว่าง
ใช่เหรอ
เออคนนั้นผมทิ้งไปแล้ว
ครั้งที่แล้วเขาไปหาดใหญ่ปะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมคุณไปหาดใหญ่ปะ
อ่าคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึงอีกคนนึง
อ๋ออีกคนนึงเหรอ
จะจำผิดคนแล้วมั้งคะ
คนนั้นอีกคนนึง
อ๋ออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งพี่เยอะไงพี่อะเยอะจำไม่ได้
หมายถึงเออเออเพื่อนเยอะว่างั้น
ไม่กิ๊กพี่อะเยอะ
อ่าโอเคคุณมุกครับคุณมุกมีคำถามไหมครับคุณมุกวันนี้
เอ่อ
อ๋อคำถามแรกนะครับที่อยากถาม
เออ
ยัง
พี่พร้อมนะครับอ๋อโทษที
ยัง
ไอ้ของเขาของเขาของเขา
โทษที โทษทีพิธีกรมันแรง
อ่ะ อ่างั้นก็ให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พร้อมแนะนำตัวอีกอีกรอบหนึ่งไหม
อ่ะ
สวัสดีครับอ่าพี่ก็ชื่อพร้อมราชภัทรนะครับก็ตอนนี้พี่เรียนอยู่ คณะนิเทศศาสตร์นะครับอ่ามหาวิทยาลัยมอกรุงเทพนะครับมันไม่ใช่มันก็พูดว่ามอกรุงเทพได้พูดผิดพูดผิดเฉยๆนะครับ
อ่า
ก็แต่ก่อนพี่เรียนที่วิศวะมขอนแก่นครับ อ่า เอาดิใครอยากถามพี่สามารถตอบได้สองคณะเลยนะบอกก่อน
เออเป็นความรู้สองคณะด้วยกันนะฮะ อ่า
อ่า
โอเค งั้นเป็นคำถามสาระแล้วกัน สาระเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเรียนเนาะคุณมุกเนาะ
ได้เลยค่ะ
นะครับผม อ่า คุณมุกจะถามผมจะให้ผมถามเดี๋ยวให้พี่พร้อมถามเรา
ให้ให้ริวถามก่อนดีกว่า
อ่าก็คือ ตอนตอนเรียนนี่คือพี่พร้อมมีวิธีจัดการเวลาในการเรียนกับการทำงานอย่างเงี้ยครับผม
เอาจริงถ้าถ้าเป็นเรื่องจัดการเวลาจริงๆมันมันยากมากครับถ้าสำหรับพี่นะสำหรับตัวพี่เพราะว่าเพราะว่า ของพี่มันด้วยความที่ว่างานเรางานที่พี่ทำอยู่อะครับมันไม่สามารถ fix เวลาได้ว่าเฮ้ยเราเราจะ ทำมันวันจันทร์ตอนช่วง สี่โมงถึงห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่ว่าพองานมัน fix ไม่ได้ว่าเราจะทำตอนไหนครับ มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็ต้องจัดการเวลาเรียนเพิ่มเองโดยที่อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่ามันทับเวลาเรียนพี่อย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะต้องมีตัวช่วยอาจจะเป็นเพื่อนช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไม่ก็ต้องแบบให้เพื่อนแบบเออ อัดคลิปอัดเสียงหรือว่าอัดอะไรไว้ให้หน่อยเอาไว้แบบเรามาทบทวนทีหลังหรือว่าเรามาเรียนทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ก็ต้องลาอาจารย์ว่าเฮ้ยเราอยากลาอาจารย์ วันจันทร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องโทรบอกอาจารย์ตั้งแต่เนิ่นๆว่าอาจารย์ครับเดี๋ยววันนี้ผมลานะเดี๋ยวผมทำงานส่งทีหลังนะอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันจัดการเวลายากมากแล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องอยากได้แบบเคล็ดลับการจัดการเวลาหรือตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างจริงๆอย่างเงี้ย พี่แนะนำให้อ่าสมมติว่า น้องอาจจะไปอยู่คนเดียวในแบบช่วง มหาลัยอย่างเงี้ยน้องจะแบบเอ้ยวันจันทร์ฉันต้องซักเสื้อผ้านะฉันต้องทำให้ได้นะวันอังคารฉันต้องเคลียร์งานให้จบอย่างเงี้ยมันจะมีวิธีง่ายๆครับที่ น้องต้องหลอกตัวเองนิดนึงคือ ธรรมดาน้องจะมีปฏิทินใช่ไหม เคยมีเคยที่บ้านมีปฏิทินป่ะ
มี
ปฏิทินที่มันแบบที่มันแบบห้อยเลยที่เขียนได้อะที่มันเป็นแบบเป็นปฏิทินที่มันไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
คนทำงานมันก็ต้องมีสิคะปฏิทินอะ
ที่มันไม่ได้อยู่ในเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยครับ
นับวันนับคืนหาเงินเดือนออก
น้องเอา พวกกระดาษหรือปฏิทินอันนั้นอะมาตั้งไว้ ตั้งไว้บนโต๊ะก็ได้โต๊ะทำงานหรืออะไรก็ได้แล้วน้องก็เขียนลงไปว่าวันนี้เวลานี้ฉันต้องทำอันนี้แล้วก็แปะไว้แปะไว้ตรงผนังก็ได้วางไว้บนโต๊ะก็ได้
วันนี้วันนี้ต้องไปเจอพี่พร้อม
จริงๆคนอาจจะชอบ น้องส่วนใหญ่จะชอบมองข้ามว่าเอ้ยเราทำไปแล้วได้อะไรมันก็แค่เตือนความจำเฉยๆแต่จริงๆแล้วมันจะหลอกตัวเองในด้านจิตวิญญาณ
แต่ว่าก็หมดแล้วใช่ไหมเหลืออีกรอบเดียวเหลืออีก
น้องจะรู้สึกว่า
อ๋อ
พอมองมันบ่อยๆพอรู้สึกว่าเอ้ยมันอยู่ต่อหน้าบ่อยๆเราเห็นบ่อยๆปั๊บเราก็จะจำได้เราก็จะขึ้นใจเองกับสมมติสมมุติว่า
อันนั้นอันนั้นไม่สู้ละไกลเกินไกลมาก เมื่อไหร่จะมีงานอีกอะเมื่อไหร่จะมีอีเวนต์อีก
น้องแบบ save ไว้ในโทรศัพท์ว่าเอ้ยวันจันทร์ฉันต้องเคลียร์งานให้เสร็จ
ดูเดี๋ยวจะไปถามเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปถามเรื่องเนี้ยสรุปจะเอาตัว
น้องดูแค่ครั้งเดียวแล้วน้องก็เก็บ
L หรือตัว R แน่
แล้วน้องก็จะไม่เข้าแอปปฏิทินอีกเลยถูกต้องไหมน้องแค่แค่
อ่า
save ไว้แล้วให้มันรอให้มันเตือนแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเป็นแบบอะไรที่มันเห็นด้วยตาหรือว่ามองแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยเราจะแบบ เราจะเหมือนอ่ะต้องรอที่จะทำมันแล้ว
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นวิธีเคล็ดลับแบบจัดการเวลาเวลาน้องจะเอาไปเอ่อเวลาอ่านหนังสือหรือว่าเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับพวกแบ่งเวลาอันนี้ช่วยได้พี่แนะนำครับ
อ่าประมาณนี้เนาะก็เป็นเทคนิคของพี่พร้อมนะครับอ่า
ได้ครับ
เนื่องด้วยจากว่าค่ายเนี่ยเป็นค่ายมหกรรมกาวเกียวคือเป็นค่ายค้นหาตัวตนว่าน้องจะจะเรียนอะไรแบบเรียนหมอหรือเรียนวิศวะนะครับเออ
อ่า
พี่พร้อมมีวิธีในการอ่าค้นหาตัวตนไหมว่า
ยังไง
เฮ้ย เราจะเรียนอะไรกันดีวะแบบตอนเข้ามหาลัยที่เราจะเรียนอะไร
ว่าว่าเราชอบอะไรเราอยากเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ลองแนะนำน้องหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ อันดับแรกต้องต้องถามก่อนว่า พี่พี่สองคนให้เงินเดือนเท่ากันวะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> อันนี้ได้คุ้มกันนะ
เออ
อันนี้ได้คุ้มกันถามสามสามคำอ่าถ้าสมมติว่าเอ้ยอันนี้เรื่องสำคัญพี่พี่อยากจะบอกน้องทุกคนเลยเพราะว่าพี่เพิ่งไปคุยกับอ่า
อ่า
กับอ่าเขาเรียกว่าอะไรด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์คุณน็อต
เตอร์สเต็ง
เฮ้ย ดูการ์ตูนเยอะอีกแล้ว
อ่ะครับผม
ด็อกเตอร์คุณน็อตเนี่ยเขาเขาก็แบบเหมือนเล่าให้พี่ฟังว่าการค้นหาตัวเองของแบบเด็กมัธยมช่วงเนี้ยเป็นยังไงเพราะพี่ไปถามด็อกเตอร์เหมือนกัน อ่า น้องใครอยู่ม หก บ้างตอนนี้ ใครอยู่ม หก บ้าง
อ่า
อ่าม หก เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ม สี่ ดีกว่าถามไปงั้นแหละ เอาม สี่ ม สี่ ยกมือม สี่ เฮ้ยม สี่ เยอะแฮะม สี่ นะครับพี่แนะนำว่าให้น้องค้นหาตัวตนได้ตั้งแต่ตอนอยู่ม สี่ นี่แหละ คือบังคับเลยพี่รู้สึกว่าต้องบังคับเลยว่าให้น้องม สี่ เนี่ยหาตัวตนให้ได้แล้วหนูจะหายังไงคะพี่
อ่า
อ่ะหนูจะหายังไงคะฟังไว้เลย อันดับแรก น้องต้องหาสิ่งที่น้องชอบก่อน สิ่งที่น้องชอบอ่ะ น้องนั่งดูตัวเองก็ได้หรือว่าน้องสังเกตกลับไปลองสังเกตตัวเองหรือว่าให้เพื่อนสังเกตก็ได้ว่าสิ่งไหนที่ฉันทำแล้วเวลามันผ่านไปเร็วสิ่งไหนที่ฉันทำแล้วฉันไม่รู้สึกเบื่อสิ่งไหนที่ฉันตั้งตารอที่จะทำนั่นคือสิ่งที่น้องชอบอย่างเช่น น้องบางคน บอกว่าพี่หนูไม่รู้ว่าหนูชอบอะไรเลยสังเกตง่ายๆจากการที่น้องแค่เดินเข้าไปเรียนในห้องเรียน บางคาบอ่ะ บางคาบเนี่ยเป็นตัวพี่เนี่ยพี่ไม่ชอบเรียนวิชาประวัติศาสตร์มากเลยปวดหัวปวดสมอง พี่รู้สึกว่าวิชานี้ไม่เหมาะกับพี่ พี่ไม่ชอบแต่ตอนนั้นพี่ไม่รู้แต่ทุกครั้งที่พี่เดินเข้าไปเรียนที่ ห้องประวัติศาสตร์พี่จะเดินมาพร้อมกับท่าทางที่แบบ อ๋อ วันนี้ฉันต้องเรียนอีกแล้วเหรอ วันนี้ฉันต้องเข้าอีกแล้วเหรอ ทำไมฉันต้องเข้าไปเรียนอีกแล้วอันนี้คือสิ่งที่น้องไม่ชอบแต่สิ่งไหนที่น้องชอบน้องจะเดินนำหน้าเพื่อนเพื่อเข้าไปเรียนห้องนั้นเลยอย่างเช่นบางคนเนี่ยชอบพละมากใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้โห ผมชอบพละมากครับผมอยากเตะบอล แม่งไปรอหน้าห้องเรียนตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลา เนี่ยคือสิ่งที่น้องชอบโดยที่น้องไม่รู้ว่าเฮ้ย น้องชอบไปโดยปริยาย อันนี้ลองสังเกตดูหรือว่าน้องอาจจะชอบ ตีแบดร้องเพลงอันนี้คือนับหมดนะว่าน้องชอบทำอะไรไอ้พวกที่เราชอบทำอะไรอ่ะมันสำคัญต่อชีวิตเรามากเราแค่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ในเอาข้อมูลไปใช้ในทางไหนแค่นั้นเอง น้องบางคนอาจจะชอบแบบชอบรักษาคนอื่นชอบไปนั่งดู คนอื่นเขารักษาโน่นนี่นั่นหรือชอบเปิดเทปไปเรื่อยบางคนชอบฟังเพลงชอบผู้ชายน้องผู้ชายอาจจะชอบทำเพลงอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นงานอดิเรกที่นับเหมือนกัน นี่คืออย่างที่หนึ่งที่พี่อยากจะฝากน้องไว้อย่างที่สองคือสิ่งที่น้องเก่ง สิ่งที่น้องเก่งเนี่ยน้องอาจจะยังไม่รู้หรอกบางคนอาจจะยังไม่รู้บางคนอาจจะรู้แล้วเพื่ออ่าบางคนอาจจะรู้ว่าโหพี่ผมแม่งเก่งฟิสิกส์ว่ะสอบได้คะแนนเต็มตลอดเลยอันนี้น้องก็จำไว้ว่าน้องเก่งฟิสิกส์
เออ
สำหรับคนที่ไม่รู้ หายังไง หนูไม่รู้เลยค่ะว่าหนูเก่งตรงไหนหนูเก่งยังไง หนูเก่งตรงไหนก็ดูจากใบเกรดแหละเวลาที่เราสอบออกมาแล้วใบเกรดมันเป็นยังไง สมมติวิชาไหนได้คะแนนเยอะสุดน้องก็เก็บมาเลยน้องก็ดึงออกมาก่อนว่าฉันได้วิชาคณิตศาสตร์เยอะที่สุดฉันได้วิชาวิทยาศาสตร์เยอะที่สุดเก็บมาครับแล้วก็เอามาจดไว้กับข้อเหมือนข้อแรกข้อแรกน้องชอบอะไรจดไว้ข้อที่สองน้องน้องเก่งอะไรจดไว้ และข้อที่สามก็คือ สิ่งที่พี่รู้สึกว่าในอนาคตอ่ะมันจะไม่มีแน่นอนอย่าไปเลือก สมมติว่าบางคน บางคนบอกว่า พี่หนูอยากทำงานเป็นวินมอไซค์ ทีเนี้ยน้องต้องน้องต้องดูในตัวเองในตอนนี้สมมติว่าม สี่ อายุสิบหกปีใช่ไหม ถูกไหม ถูกไหมสิบหกปีใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณ
สิบหกอ่า
สิบห้าสิบหก
อ่ะกว่าน้องจะเรียนจบทีเนี้ย น้องบวกไปอีกเจ็ดปีเจ็ดปีข้างหน้าไออาชีพวินมอไซค์เนี่ยมันยังจะมีอยู่หรือเปล่าน้องต้องมานั่งดูด้วยถ้าถ้าคิดว่ามันมี ก็ ลุยเลย ถ้าสมมติว่าน้องเลือกคณะหรือว่าเลือกอะไรได้แล้วอันนี้พี่แนะนำครับนี่คือวิธีค้นหาตัวเอง ทำไมพี่ถึงบอกว่าเฮ้ยทำไม พี่ต้องต้องมานั่งคิดด้วยครับว่าเจ็ดปีข้างหน้าถึงจะมีอาชีพนี้เพราะว่าน้องอย่าลืมว่ากว่าน้องจะเรียนไปจบจนถึงตอนนั้นโลกมันพัฒนาเร็วมาก ตอนนี้พี่เรียนอยู่ แล้วอาจารย์ได้คิดโปรเจกต์ว่าจะทำอะไรช่วยมนุษย์โลกดี พี่คิดเครื่องเครื่องหนึ่ง ที่จะทำให้เภสัชทั้งโลกตกงานอยู่
อ่า
เนี่ยอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่มันไม่แน่นอนในอนาคตอย่างเงี้ย
อะไรจะขนาดนั้นพร้อม
ก็อยากจะฝากน้องไว้ครับอันนี้ก็เป็นวิธีหาตัวตนง่ายๆหรือว่าอ่ะใครม ห้าทีเนี้ยม ห้า ม ห้ามันจะมีช่วงเวลาว่างนะครับตอนปิดเทอมนะพี่แนะนำไม่ได้แนะนำเลยพี่บอกสั่งเลยสั่งว่าให้น้องม ห้าตอนปิดเทอมอ่ะน้องอย่าไปเรียนพิเศษเฉยๆเฉยๆแบบเรียนพิเศษเฉยๆคืออะไรก็คือฉันจะไปเรียนพิเศษนั่งออนไลน์นั่งเรียนออนไลน์หรือฉันจะไปนั่งเรียนพิเศษกับอาจารย์เพื่อได้ความรู้กอบโกยมาไว้ก่อนอันนี้พี่บอกเลยว่าเด็กส่วนมากคิดผิดทำไมเพราะว่าเด็กจะชอบคิดว่าฉันต้องเก่งทุกวิชาไว้ก่อนเพื่อให้คะแนนฉันดีแล้วฉันค่อยไปเลือกคณะแต่สิ่งที่พี่จะบอกต่อเนี่ยคือน้องต้องไปเข้าค่ายครับอ่ะเริ่มงงแล้วค่ายคืออะไรครับ
อ่า
ค่ายอะไรค่ายไหน
พี่
ค่ายไหน
อันดับแรก
ค่ายมวย
มันจะมีค่ายหลายประเภทมากมันจะมีค่ายแนะแนวอย่างเงี้ยอย่างเช่นกาวเกียร์เนี่ยเขาจะเรียกค่ายแนะแนวน้องอาจจะไปแบบเป็นเป็นกาวเกียร์ที่เป็นแบบรวมทุกคณะมาไว้เดียวอันเดียวกันอ่าแล้วมาถามแบบเนี่ยมันก็จะมีอ่าโซนข้างหลังที่จะมีพี่หลายๆคณะมานั่งอยู่เราอาจจะได้ความรู้แบบเป็นในด้านตัวอักษรหรือคำพูดหรือสิ่งที่แบบไม่ได้เห็นหรือไม่ได้ลงมือทำแต่ว่านี่มันจะเป็นความรู้ที่อุ้ยคณะพี่มันเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้ก็จะได้ความรู้ไป
อ่า ใช่ อ่า
กับค่ายประเภทที่สองค่ายประเภทที่สองคือค่ายที่ลงมือทำค่ายที่ลงมือทำคืออะไรค่ายที่ลงมือทำมันจะเป็นค่ายแบบถ้าน้องอยากเข้าค่ายแบบพวกนั้นจริงๆมันจะมีในเว็บเด็กดีก็มีแต่ก่อนพี่ก็เข้าเว็บเด็กดีแหละไปสมัครค่ายค่ายพวกนี้จะรับสมัครคนน้อยมากค่ายหนึ่งจะรับอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนหรือไม่ก็แค่ยี่สิบคนแล้วไอ้ค่ายพวกนี้ต้องสอบเข้าด้วยไม่ใช่ว่าใครจะเข้าก็ได้แต่ค่ายพวกนี้มันจะดีตรงที่ว่าพอน้องสอบเข้าได้ปั๊บน้องจะไปเจออุปกรณ์จริงๆที่ต้องเรียนน้องจะไปเจอเนื้อหาจริงๆที่ต้องเจอน้องจะไปเจอรุ่นพี่จริงๆที่เป็นรุ่นพี่คณะนั้นเลยอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างตอนนั้นพี่ไปเข้าค่ายวิศวะเครื่องกลของมธรรมศาสตร์มีอยู่สามสิบคนเขาก็พาไปเจอเครื่องยนต์เครื่องจักรพาไปนั่งดูพลังงานพาไปเจอรุ่นพี่ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นค่ายอีกประเภทหนึ่งพี่ก็อยากฝากมันมีหลายแบบมันมีหลายแบบอยู่ที่ว่าน้องอยากเลือกอะไรทำไมพี่ต้องบอกว่าให้น้องไปเข้าค่ายมากกว่าการที่ไปนั่งเรียนเพราะว่าการที่น้องไปเข้าค่ายน้องจะได้เจอสิ่งที่น้องคิดว่าน้องอยากจะเรียนในอนาคตเพราะว่าพี่เจอหลายเคสมากที่รู้สึกว่าเข้าไปแล้วฉันอยากเข้าไปคณะนี้เพราะว่าฉันอยากเจออะไรแบบนี้แต่พอเข้าไปจริงๆอ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่นี่หว่า
อ่า อ่า
เหมือนเพื่อนพี่เพื่อนพี่อะมันเลือกวิศวะเครื่องกลแบบนี้เลย
ครับผม
บอกว่าวันแรกเลย เชี่ยกูอยากเข้าคณะเอกสาขาเครื่องกลเพราะว่ากูอยากเจอเครื่องจักรว่ะเข้าไปวันแรกไม่เจอเครื่องจักรครับเจอพลังงานเจอสูตรอะอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเป็นพันล้านสูตรแล้วมันก็เรียนไปพอเรียนไม่ไหวไม่ได้เจอเครื่องจักรสักที
เออเท่เท่
ใจอ่อนแรง
อ่า
อ่ะถอดใจ
ทำไงครับผม
ซิล <laughs> ลาออกพี่ไม่อยากให้น้องไปเสียเวลาครับแบบ ในอนาคตอย่างนั้นพี่เลยฝากให้น้องทุกคนแบบคนรีบค้นหาตัวเองก่อนที่มันจะเสียเวลาเกินไปแล้วน้องต้องมาซิ่วใหม่แค่นั้นเอง
ครับผม
อ่ะ จบละแบบตอบยาวอะเหมือนเหมือนข้อสอบวิเหมือนข้อสอบวิศวะเราอะไอ้เหี้ยมีมีอยู่ข้อ
ขอบคุณพี่พอมากนะคะ
อะไรก็ไม่รู้
เดียว แต่ตอบไปได้แปดหน้า
ใช่แล้วมันมีอยู่